ทำไมต้องเลือกพรรคประชาชน EP ที่ 13 ทำไมต้องเลือกพรรคประชาชน ยกจังหวัดกรุงเทพมหานคร 33 เขต วันนี้ผมจะขอมาพูดกับคนกรุงเทพนะครับ มีนโยบายหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือเรื่องของการอัปเกรดกรุงเทพ หลายสิบปีที่ผ่านมา เราเปลี่ยนผู้ว่ากรุงเทพหลายคน เปลี่ยนรัฐบาลก็หลายชุด แต่ถามกันตรงๆเลยว่าชีวิตของคนกรุงเทพดีขึ้นแล้วจริงหรือไม่ รถก็ยังติดเหมือนเดิม น้ำก็ยังท่วมเหมือนเดิม โรงเรียนใกล้บ้านก็ยังคุณภาพไม่เท่ากันเหมือนเดิม ถนนในซอยก็ยังพังซ้ำซาก เรื่องเล็กๆที่ควรที่จะแก้ไขได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับต้องใช้เวลาหลายปี ปัญหานี้ไม่ใช่เพราะว่าคนทำงานไม่ดี ไม่ใช่เพราะว่าผู้ว่าไม่เก่ง วิ่งทุกวันผู้ว่าคงรู้ปัญหาเยอะอยู่แล้ว แต่เพราะโครงสร้างกฎหมายและโครงสร้างกรุงเทพมันผิดตั้งแต่ต้น กรุงเทพวันนี้ไม่ได้ออกแบบให้บริหารงานได้ดี กรุงเทพมีประชากรจริงกว่า 10 ล้านคน มีหน่วยงานในสังกัดกว่า 70 หน่วยงาน แต่เรากลับเอาอำนาจทุกอย่างรวมไว้ที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพอยู่คนเดียว ผู้ว่าต้องดูแลตั้งแต่ระดับใหญ่รถไฟฟ้า ถึงระดับเล็กก็คือไฟตามตรอกซอกซอยต่างๆ ถามจริงๆ เมืองใหญ่ขนาดนี้บริหารแบบนี้ได้จริงหรือ นี่ไม่ใช่ความบกพร่อง แต่นี่คือโครงสร้างที่ออกแบบมาทำให้ช้า ทำให้มันควบคุมได้ง่าย ไม่ใช่เพื่อประชาชนได้บริการที่ดี เขตกรุงเทพวันนี้ไม่ใช่รัฐบาลท้องถิ่น เรามี 50 เขต แต่เขตไม่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆ ไม่มีงบประมาณของตัวเอง ไม่มีนโยบายในเชิงพื้นที่ เขตหนึ่งน้ำท่วมบ่อย อีกเขตหนึ่งเป็นชุมชนแออัด แต่กลับต้องใช้วิธีการในการแก้ไขแบบเดียวกัน เพราะทุกอย่างรอคำสั่งจากส่วนกลาง ประชาชนกรุงเทพไม่รู้ว่าจะโทษใคร เลือกตั้งแล้วก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ นี่คือระบบที่คนมีอำนาจไม่ต้องรับผิด คนที่รับผลกระทบกลับไม่มีอำนาจ วันนี้เราต้องพูดกันอย่างจริงใจจริงๆแล้วว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนโครงสร้าง ไม่ว่าผู้ว่าจะเก่งแค่ไหน กรุงเทพก็จะติดเพดานเหมือนเดิม ถึงเวลาที่ต้องเลิกซ่อมแบบเก่าๆ แต่ต้องสร้างระบบใหม่ พรรคประชาชนนำเสนอก็คือการอัปเกรดกรุงเทพจากท้องถิ่นชั้นเดียว เป็นท้องถิ่นสองชั้น ไม่ใช่เพื่อเพิ่มอำนาจ ไม่ใช่เพื่อเพิ่มตำแหน่ง แต่เพื่อคืนอำนาจให้กับประชาชน ชั้นที่ 1 คือชั้นระดับนคร อยู่ใกล้ประชาชน ยกเลิกเขตราชการ แต่ตั้งเป็นนคร เป็นหน่วยงานบริหารท้องถิ่นระดับล่าง ผู้บริหารนครมาจากการเลือกตั้งของคนในพื้นที่ มีงบประมาณของตัวเอง มีความรับผิดชอบบริการประชาชนที่ใกล้ตัว บริการอะไรบ้าง บริการโรงเรียน บริการตรอกซอกซอย บริการชุมชน รู้เรื่องดีที่สุดในพื้นที่ ต้องตัดสินใจในเชิงพื้นที่ให้ได้ ทำดีคนเห็นทำพลาดประชาชนลงโทษได้ นี่คือการเมืองที่มีความหมาย ชั้นที่2ก็คือกรุงเทพมหานครเมืองเดี่ยววิสัยทัศน์เดียว กรุงเทพมหานครจะทำหน้าที่เป็นเรื่องใหญ่ๆ ต้องคิดทั้งเมือง ระบบการขนส่งทั้งเมืองผังเมือง โครงสร้างพื้นฐานมาตรฐานเดียวกันทั้งกรุงเทพ ไม่ต้องลงไปสั่งการทุกที่ทุกเขตทุกซอกซอย แต่กำหนดทิศทางและกำกับที่คุณภาพ ถ้ามันจะปล่อยให้มีการบริหารงานแบบนี้ จะเปิดช่องทางให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันหรือไม่ คำตอบก็คือไม่ ถ้าเรากล้าที่จะบริหารงานอย่างโปร่งใส งบประมาณต้องแยกให้ชัด ใครใช้งบประมาณต้องรับผิด ทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ต้องเปิดเผยให้ได้ โครงสร้างโครงการสัญญาต้องดูได้ ผู้บริหารต้องตรวจสอบได้ ประชาชนต้องเห็น อำนาจที่ไม่เปิดเท่ากับอำนาจที่อันตราย และเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นแบบเดิมอีกเด็ดขาด การอัปเกรดกรุงเทพคือการเลือกข้าง ขอพูดตรงๆกับคนกรุงเทพในวัยทำงาน วัยสร้างครอบครัว วัยที่เห็นเมืองนี้มาทั้งชีวิต นี่ไม่ใช่การเลือกระหว่างซ้ายกับขวา นี่ไม่ใช่เรื่องของพรรคการเมือง แต่นี่คือเรื่องของเราจะยอมอยู่ในระบบที่ไม่มีการรับผิดชอบ หรือเราจะเอาระบบที่เลือกแล้วต้องเปลี่ยนได้ ต้องมีการรับผิดชอบต่อประชาชน การปฏิรูปครั้งนี้จะทำให้คนที่มีอำนาจบางคนไม่สบายใจแน่นอน เครือข่ายบางอย่าง เครือข่ายบางบ้าน บ้านใหญ่ๆในพื้นที่อาจจะเสียประโยชน์ แต่ถ้ามันไม่มีใครเจ็บเลยก็แปลว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง กรุงเทพคือหัวใจของประเทศนี้ ถ้ากรุงเทพยังติดกับดักการรวมศูนย์อำนาจ ประเทศไทยก็จะไปต่อไม่ได้ วันนี้เราไม่ได้ขออำนาจเพิ่มให้ใคร แต่เราขออำนาจคืนให้กับประชาชน อัปเกรดกรุงเทพไม่ใช่เพื่ออนาคตของนักการเมือง แต่เพื่อชีวิตที่ดีของคนกรุงเทพทุกคน ถึงเวลาต้องปิดเกมแบบเก่า และเปิดทางให้เมืองนี้เดินต่อไปอย่างที่ควรจะเป็นอย่างเต็มสุดความสามารถและเต็มศักยภาพของเขา นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องเลือกพรรคประชาชน ยกจังหวัดกรุงเทพมหานคร 33 เขต ฝากให้ช่วยพิจารณาครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย